คลิปวิดีโอนี้เรามารับชมรับฟังเรื่องราวตำนานที่ถูกเล่าขานมาช้านาน เกี่ยวกับภูเขาที่ตั้งเด่นเป็นสง่ากลางเมืองพังงา หรือที่รู้จักกันในชื่อภูเขาช้าง เรามาเรียนรู้กันว่ามีตำนานเล่ากันมาอย่างไร ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลย กับตำนานรักร้าง เขาช้างกราภูงา
ณ ดินแดนแห่งหนึ่งที่ปกคลุมไปด้วยขุนเขาและแม่น้ำใสสะอาด มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่กลางหุบเขาแห่งนั้น ผู้คนใช้ชีวิตอย่างสงบสุขท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม ริมแม่น้ำใต้แสงจันทร์ที่ส่องประกายยามค่ำคืน นางตานั่งมองน้ำ เจิ้งเหว่ยคุกเข่าต่อหน้านางเพื่อสัญญาอะไรบางอย่าง
นางตา ข้าสัญญา เมื่อค้าขายเสร็จสิ้น ข้าจะกลับมาสู่ขอเจ้า
ข้าจะรอท่านเสมอ
แต่แล้วข่าวร้ายก็มาถึง เรือสำเภาจากแดนไกลเข้ามาค้าขายอีกครั้ง และได้นำข่าวว่าเจิ้งเหว่ยได้แต่งงานกับหญิงสูงศักดิ์ในเมืองจีนแล้ว นางตาได้ยินเช่นนั้น หัวใจเหมือนถูกฉีกเป็นเสี่ยงๆ ด้วยความทุกข์ระทม นางตาก้าวขึ้นสู่ยอดเขา หยิบปิ่นปักผมลายช้างขึ้นมามองเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่น้ำตาและร่างของนางจะร่วงหล่นสู่ผืนดิน พร้อมกับคำสาปแช่งสุดท้ายที่เปล่งออกจากริมฝีปาก
ท่านผิดสัญญา ขอให้ท่านกลับมา ณ ที่แห่งนี้ และอย่าจากไปอีกเลย
หลายเดือนต่อมาเจิ้งเหว่ยเดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน ชาวบ้านเล่าให้เขาฟังถึงการจากไปของนางตาและคำสาปที่นางทิ้งไว้ ก่อนที่เขาจะท่านได้เอ่ยคำขอโทษ ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม พายุพัดโหมแรงอย่างน่าประหลาด เจิ้งเหว่ยทรุดลงกับพื้น ร่างเขาค่อยๆ แข็งกลายเป็นหินภูเขาที่มีรูปร่างคล้ายช้างนอนหมอบ ตั้งตระหง่านอยู่กลางหุบเขา
เป็นอย่างไรบ้างครับกับตำนานภูเขาช้างของจังหวัดพังงา สงสารนางตาสุดๆ เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ บ๊ายบาย